ดังนั้นเมื่อเรามีสติกำหนดรู้จิตของเราเพียงอย่างเดียว หมดปัญหาที่เราจะไปกังวลกับสิ่งอื่นๆ เพราะธรรมชาติของจิต และกายถ้ายังมีความสัมพันธ์กันอยู่ ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จิต เขาเป็นผู้มีหน้าที่รับรู้ เขาจะรู้เองโดยอัตโนมัติ ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นแต่เพียงเครื่องมือ เป็นเครื่องมือของจิตที่จะสื่อสารกับโลกภายนอก